จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นเดินเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2564 นี้นะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเรานะคะ เด่นเฉพาะหลักสิบและหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยครั้งที่3นะคะบวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลักหน่วยบวกหลัก10ครั้งที่4นะคะบวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าการคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข4 4บวก4ได้8 8บวก6 14 14บวก6 20 20ได้เลขเด่น0นะคะท่านผู้ชม0บวก1คงที่นะคะได้1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก517จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ517เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชม เลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก517เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยครั้งที่3ได้5 5บวก1ได้6 6บวก4ได้10 10บวก1นะคะ11 11ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก1คงที่ได้2จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก725จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบนนะคะ725เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข2นะคะท่านผู้ชมเลข2ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก725เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข2 2บวก3ได้5 5บวก9 14 14บวก2 16 16ได้เลขเด่น6นะคะ6บวก1คงที่นะคะได้7สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก261 จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข6และเลข7ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน261เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว261นะคะท่านผู้ชม3งวดผ่านมานะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10นะคะท่านผู้ชม จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข0 0บวก0ก็ยัง0นะคะ0บวก7ได้7 7บวก8นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1คงที่นะคะได้6จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก750จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน750เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก750นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่3นะคะท่านผู้ชมเลข1 1บวก6นะคะได้7 7บวก3นะคะได้10 10บวก5นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1คงที่นะคะได้6จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก475สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน475เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะท่านผู้ชมเลข5ในการคำนวณในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ3ตัวบนออก475นะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม4งวดที่ผ่านมาก็เดินมาในตำแหน่งของหลัก10และงวดที่5นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชมแนวทางของเรานะคะเด่นเฉพาะหลัก10และหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเรานะคะเด่นเฉพาะหลัก10และหน่วยบนนะคะสูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างแล้วจะผ่านหรือไม่ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม เรามารอลุ้นกันนะคะ หลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข4 4บวก5นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10 10บวก2นะคะ12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก1คงที่นะคะได้3จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข3นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินเฉพาะหลัก10และหน่วยบนในงวดประจำวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข3นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ